สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ป้านาลุงเดอ Channel นะคะ คลิปที่แล้วนะคะเราเดินทางมาที่เบลฟาสต์นะคะ ก็คือตอนนี้นะคะถึงในเมืองเบลฟาสต์แล้วนะคะ เรากำลังขับรถไปที่โรงแรมนะคะ เพื่อที่จะเช็คอินนะคะเพื่อนๆนะคะ โรงแรมที่เราจองไว้นะคะ จะอยู่ในเมืองเลยนะคะ ก็คือจะใกล้กับแหล่งช้อปปิ้งนะคะ แล้วก็ใกล้กับร้านอาหาร แล้วก็พวกผับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ ก็คือว่าไม่ต้องเดินทางขึ้นรถเมล์หรือว่านั่งรถแท็กซี่เลยนะคะ ยังไงเดี๋ยวเราไปดูห้องกันนะคะ ป้าหนากับลุงเดอจองห้องไว้ห้องเดียวนะคะ เพื่อนๆ แต่ว่าป้าหนาลุงเดอเนี่ย ได้เข้าไปถึงสองห้องเลยนะคะ เพื่อนๆนะคะ มันมีเรื่องเล่านะคะ อันนี้เป็นห้องแรกนะคะ ที่ป้าหนาเข้าไปนะคะ ป้าหนาก็ถ่ายคลิป แบบว่า ให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ ห้องแรกที่เข้าไปเนี่ยก็คือ คีย์การ์ดที่ได้รับคือไม่สามารถที่จะเปิดประตูได้ค่ะเพื่อนๆนะคะ เราก็เลยถามกับเจ้าหน้าที่ที่ทำความสะอาดนะคะ เขาก็ใจดีมาเปิดห้องให้เราค่ะ นะคะ แต่ว่าลุงเดอพอดีลุงเดอสงสัยก็เลยลงไปข้างล่างนะคะ บอกว่าคีย์การ์ดเปิดเข้าห้องไม่ได้ เขาก็เลยเช็คอีกทีนึงเนี่ย เลขมันผิดค่ะ เพื่อนๆจ๋านะคะ ปกติก็คือมันต้องเป็นเลขห้าห้าสอง แต่ว่าเขาเขียนว่าเป็นห้าสองสองนะคะ เราก็เลย ต้องย้ายห้องจากเพื่อนๆ อันนี้ห้องนี้ก็คือไม่ใช่ห้องจริงนะคะ ก็เป็นโรงแรมธรรมดานะคะเพื่อนๆนะคะ ก็คือห้องกระทัดรัด standard นะคะ ก็แค่พักผ่อนนอนหลับนะคะเพื่อนๆจ๋านะคะ ไม่ได้แบบว่าจองโรงแรมหรูอะไรนะคะ ส่วนห้องจริงของเราก็คือห้องนี้นะคะเพื่อนๆจ๋านะคะ หมายเลขห้าห้าสองนะคะ งวดนี้ห้าห้าสองนะคะ เข้าไปก็จะมีเก้าอี้โซฟานะคะ ให้ด้วยแล้วก็เป็นโต๊ะเครื่องแป้งนะคะเพื่อนๆ โทนสีก็จะเหมือนกันเลยค่ะเพื่อนๆนะคะ เพียงแต่ว่าห้องนี้จะกว้างกว่าห้อง แรกนิดหน่อยค่ะ ก็จะมีทีวีเหมือนกันนะคะ แล้วก็เตียง ก็จะ เหมือนกันค่ะ ไซส์ขนาดเดียวกันนะคะ แล้วก็การตกแต่งก็จะเหมือนกันเลยค่ะเพื่อนๆจ้ะ โทนสีเหมือนกันนะคะ ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆนะคะ จองห้องเดียวนะคะ ได้เข้า ถึงสองห้องจ้านะคะ ดีนะคะที่ ห้องแรกอะค่ะ แขก เขายังไม่เข้าเช็คอินนะคะ ไม่งั้นนี่เปิดไปนี่ <laughs> จะเจออะไรไม่รู้นะคะ ป้าหนากับลุงเดอพักอยู่ที่โรงแรมนี้ประมาณสามคืน สามคืนสี่วันนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะเป็น City View นะคะ เป็นวิวจากหน้าต่างนะคะ หน้าต่างนี้ก็คือไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่นะคะ มันไม่ใสเท่าไหร่ค่ะ เป็น Belfast นะคะ City View นะคะ เพื่อนๆ เป็นเมืองเล็กๆค่ะ แต่เดี๋ยวถ้าเกิดว่าป้าหนามีโอกาสนะคะ จะถ่ายบรรยากาศรอบๆที่ไปเดินช้อปปิ้งมาให้ดูนะคะ เราก็ไม่พลาดที่จะเก็บภาพถ่ายมาให้ดูนะคะป้าหนากับลุงเดอนะคะ สลับกันถ่ายจ้ะเพื่อนๆ กับเมื่อกี้นี้หอนาฬิกาเมื่อกี้นี้นะคะ ที่ป้าหนาถ่ายวิวข้างบนห้องมาให้ดูนะคะ ลากันไปก่อนละค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ